ทางเมียถ้าอยากแตะอังต้องเรียกเมียอยากได้แตะเมียต้องเรียกแม่
เป็นลิ้นคนเอาละ
มีเป็นคนยายไม่ต้องอายและไม่ต้องแคร์ คนไหนละบ่เมาจะเอาละบ่เอาป้าบ่แย่เส คนไหนที่เมาอ้อแอเรื่องนั้นอีเกจะทำเอง บอกอยู่ไหม
มีเมียแก่มันเอาแต่เรื่องสละโอยจะให้มันเหี่ยวมันโอยก็จะ มีเมียแก่เขาก็บักให้เล่นตุยเอาก็กวางเอาโอยบักให้เล่นตุยคนแก่ ก็กองหันแล้วก็หน้ามันเหมือนตุ๊กแก อันนี้จะยกเป็นแม่เพราะว่ามันแก่ไม่เอา
เอ๊ะไว้มากอดเอาแหละเอ๊ะ
กินข้าวกินแก้มได้หรอ
ว่า เนี่ย
ฮะ
เอ๊ะ
ฮะ
อีพวกอีแกกัน
อ่ะ
แม่นี่นะ ไม่ใช่แก่บ่ได้ ถ้าบ่แน่จริงบ่เป็นศิลปินแห่งชาติ
เป็นไง
ถึงวันนี้ไปทางใดเปิ้นอย่างอี้นะ
โอ้
อย่างอี้กันแล้วก็เตอะ
โอ้ แม่นมาทางไหนเป็นยกย่องสรรเสริญ
เอ๊ะ
งาม
บ่ใช่งาม
อะไรอย่าง
หัวนมเปิ้นนะกะ อ่านแล้วโลกเซ่อะ
โอ้ วันไอ้ยังแค่ก็หัวนมไง
อีกะอีดู
ไม่ใช่อี
ไอ้
แหละ
อวดได้อย่าเด้อ
โอ้แอบตึงพึ่งพาย เหตุการณ์ละใครหุ่มละมองถึงแม่ใครตายก็คุณยังไหวมามองมาเจียลงแก้ปอดต้องกองอีน้องยังบลาย ถามว่า
มาขอทานเนาะ ปีนี้เนาะ ปีนี้สอนอะไรตัวให้ถามปีนี้สอนอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ้า
เจ้าโอ้เดี๋ยวเนอะถ้าอย่างนั้นนี่
ไอ้นี่ว่ะโอ้ยตายตายตาย
เนี่ยเราเรื่องสอนไปสู้กูแล้วแม่ก็มินมาได้อะ
ไม่ได้
หน้าแป้จะเพาะยา เราอยู่ไปตอนคนนึงอยู่มาได้ละศิลปินแห่งชาติอ่ะเราอยู่ไปกันนอกจากศิลปินเหมือนกันว่า
โดนแกล้ง
ไม่ไปหรอกเดี๋ยวนี้เอาไปสอนนี่เท่าไหร่ล่ะ ไปสอนกับเรื่องเนาะ โอ้ประเดี๋ยวนี้50อ่ะ50อ่ะ เอ๊ะได้ยินเนี่ย เป็นเต้าเนอะ วางตาสามที
ย่ำย่ำเลย
พอไปตอนหูมันมีหอยมือ มือเริ่มย้ำจีนไหมนะ
ถ้าต่อที่แบบเซอร์เสมือก็ไหนถ้าเปลี่ยนขกูลมาเนี่ยเนาะ เอากับผมจับแต่มาบอกเขาหรอกเอาไปโชว์บ้านไอ้เสมืองเนี่ยไอ้เสมืองว่ะ
ได้
ไอ้เชมเนาะ
ไอ้แซมกับมือ
เออเนี่ยเขาได้กินจ๊อกกินแจ๊บไหมน่ะ
เดี๋ยวเถอะเนาะ
กินหมกกินม่อมไม่ได้กินเนาะ
เป็นยังอีแม่ก็ถือว่า อัน
ผู้ตาม
แม่หูกินหูตาหน่อยไอ้เดี๋ยวนี้แม่ก็ตามไปกันหน่อย
สอนนะว่าเอาไปย่านมาบดีเนาะเปิ้นมาไปยุบแข้งยุบขายุบแก้มยุบนมเปิ้นไปจี้ไปจี้เปิ้นอยากว่าเอาลวนลามอะไรจามบดีแม่ไปโต๊ะหีเข้าบอกมันแบบเนี้ย สอนไปแล้วมันแบบว่า
อันนี้สุมาให้แม่ด้วยนะสุมา
ตาเปิ้นอย่าง ประมาณแม่เด้อ
แม่นะครับเนาะจริงๆแล้วหมู่ศิลปินเฮานี่ ยกย่องให้แม่เนี่ยเป็นระดับครูบาอาจารย์นะครับเป็นศิลปินแห่งชาติเป็นตัวอย่างของศิลปินแต่ว่าผมดีใจอยู่อย่าง แม่บัวซอนี่ศิลปิน 100% ครับสังเกตครับเนาะหน้าเกรงขามแต่พอเขาซอแย่กันแม่ยอกเลยแม่ก็ มาถือเนื้อถือตัวนะครับนี่ฮะ มาถือไอ้แซมจะยุบขาก็ได้อยู่ในแซมยุบปะแซมยุบปะ
เป็นยัง เพราะว่าแม่นี่เปิ้ลเป็นสิ่งแห่งชาติเปิ้ลจีบดินพอเดือเนื้อเปิดตัวไปจะยุบ กำ เฮ้ยเปิ้ล มันจะได้ว่า
จานถูกเสมอนะ
มันจะเหนือเนื้อตัวนะแต่จะอะไรยุบนมก็ได้นี่
อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อ
แต่กูจะไม่แตกก็ทีก่อนเนี่ย
อย่าไปเชื่อ
ฮะ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
โอ๊ ย จะไปมันอยู่พันอยู่นี่อยู่หีดีกว่าป่ะ โอ้
มาหาย
เลิกละจุมา เจ้า
ซอปะเทียมันซอปะเล่นกับผมม่วนเนาะ
แม่ซอนเป็นคนอย่างอีเพราะว่าแม่บัวซอนเป็นเจ้าปะ
เอกสปะ
ศิลปินแห่งชาติเรายกไว้บนหิ้งบ้านคุณ ที่มาบนเวทีนี้คือเป็นเจ้าซอนนะเจ้าแม่บัวซอนเป็นเจ้าซอนมานี่56
แม่
ปีแล้วหรอ
โด
เจ้า
อีแม่ตะกี้เพิ่นถามแม่บัวซอนอายุเท่าไหร่ก็ ให้หูเอ
ก็ลืมไปอ่ะ
เอาปีนี้เนอะไม่ใช่ปีแล้ว
เอาปีนี้กันปีนี้สาวเก้าเจ้า
ครับ สาวเก้าเนาะ
เจ้า
อีแม่จันสม
เดี๋ยวก่อน แม่สอนนี่ก็เป็นคนใหญ่คนโตแล้วนะก็เป็นคนลูกหูลูกแล้วนะเนาะ
เออไม่เลยค่ะ
แล้วอย่าไปดูเพื่อนอายุสาวเก้าสาวเก้า มันเท่าไหร่บ่อหน้ามันจะสาวเก้าลูก
หน้าเท่าไหร่
แล้วก็ไหนเจอลูก
บ่อหน้าบ่อรักยิ้มมีแบบคอบ่
ไม่ใช่รักยิ้มหรอ
โคตรโคตรอีแม่ป่ะตะกี้ดิ
ไม่ใช่รักยิ้มหรอ
รักยิ้มมีแบบคอ
ไม่ใช่รักยิ้ม
ก็บอกเป็นอย่างอ่ะพวกเราอันนี้จังวัฏสังขาราต่อขึ้นงามมาเทวดาและนางฟ้า ไปทางหน้าเนี่ย มาดูเหมือนกันหมดแต่ไอ้สายทองนี่มีเมียอายุ43 44แล้วมาเมื่อแล้วก็จะเอาไอ้ไปจีละ ไอ้แก้วมาแชงอ่ะ ก็จะยอกอ่ะ
เรื่องเมียหนุ่มเลยผมมีเหตุผล
เหตุผลอะไร
ผมไม่มาค่อยสบายสุขภาพดี เราไปเมียเข้าเก้ากันในเวลามืดแล้วไปอุ้มไปแพ้ อันนี้เราอ่อนปุ๊บเนี่ยเราลูกโกกานาโมมันอุ้มมาแพ้อ่ะเราลูกเลี้ยวกันเนี่ยกับมันกับควายเท่าลงกงเลยอ่ะใครจะขันแพ้ฮะเจ้าคนหนุ่ม
อันนี้มีเหตุ
นี่เหตุผล
อันนี้เหตุผลที่ยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นแม่บัวซ้อนก็ให้ได้ผัวลูกหรือเปล่า ผัวเท่าเขาก็บอกให้ได้
ไอ้เบิ้มมันบอลไอ้เบิ้ม
พวกการันตีน่ะอันนี้ยังไม่ยังว่าแก่ไปน่ะ แม่บอกอุทัยเนี่ย
ถ้าเขาอะไรเอาไอ้อะไรไอ้ที่ใครอื่นที่ใครก็ได้
น้องอึ่งอ่ะวันนี้พอน้องเนี่ยจองมาแล้ว จองละ
หน้าแบบเปิ้งก้าเปิ้ลพอหน้าแต่ลงพอเขา
เออ
หน้าจะหอจะตีรู้อ่ะ
แปลกปากเปรี้ยวหมีลงเรือเนี่ยแม่
ระหว่างไอ้สายทองแม่บัวตองและผมเนี่ยนะครับ20 ปี 30 ปีนี่มาได้นั่งกับสามคนนี้จะเกิดไหมเนาะ
โอ้แต่กะ
เอาว่าเป็น30 ปีเลย
พอดี
นะครับ
ถ้าเขาเกิดมานี่ก็เกิดมาเป็นเจ้าโซ
มันตั้งเกิดมาเลยเถอะอ่ะสามคนมานั่งด้วยกันนะบะหมี่
จ้าจ้า
โดยมากแล้วผมไปตอนแม่ไปตอนนี่เกิดนั่งสองคนเนาะ
ที่แม่เป็นศิลปินแห่งชาติ ไอ้สายทองเป็นศิลปินดีเด่นปี
44
44 นะ
ไอ้พันปี
43 เนี่ยมีโอกาสถ้าไปบันทึกภาพไว้เดียวนี่นะ
43
ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่านะครับ
งานนี้ก็คือว่าเป็น เอกลักษณ์ของไอ้สีมาเนาะ
ครับ
ครับ
ก็หลวงศรีมา ขอแสดงความยินดีกับ
ผู้หลวงนิกร เพื่อชื่อเพื่อหานิกร ผู้หลวงนิกรเรียกว่าพี่เป็นฆาตกรเนี่ยเนอะ
ชื่อซอในสีมาเนาะ
ผู้หลวงนิกร ครับ
ชื่อซอเดี๋ยวเนี่ยไปไหนกับสายท้องสายทองชื่อแท้คนแหมอย่างหรอ
เปิดไป
ก็ไหนแม่
โอ้
เอาไปเงี้ยวอ่ะเอากระเป๋าไป
ไม่ใช่เอาไปเนี่ยอยากไปเอาหินไปหาว เยี่ยวอยู่
เพื่อซอจีบน้อยเดียวแค่เงี้ยวอ่ะ
ไอ้ยัง พ่อเยี่ยวเยี่ยวอยู่
ก็ได้น่ะ ที่ฟืนเที่ยวฟืนก็หาไม้ชัวก็ไม่ได้เลย
เดี๋ยวยืมไม้เพื่อเขาท่วงมาได้เนอะ เพื่อไม่ยืมนะ ผมมาไม่แล้วว่าแต่บอกเลยพ่อนี่ว่ามานี่ว่าแต่บอกอ่ะ แต่บอกเลยบอกแต่นะครับ
ตาแบบว่าตาเลย
ว่าแต่เขาก็ถือเหมือนแม่ครับทุกวันนี้นะ ไปไหว้ก็ไหว้นอนมารับก็ไหนแม่นะขึ้นมาเมื่อไรเมื่อคืนหรือก็ข้าวมาขึ้นไหนแม่ กินนมมันกดนมมีออยอยู่อ่ะ หมดอายุละ
ระวังลูกท้องเนอะ ขอบคุณแม่เด้อ